ผ่านมาจอนนี่แซ่บมาทานข้าวเราเปิดตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับนะครับกุ้งสดๆเป็นๆตัวใหญ่ๆ มีโอกาสมาจอนนี่แซ่บนะครับเด้อ กับอีกหนึ่งเมนูใหม่กุ้งเผาสดๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ครับสำหรับพี่น้องเฮาจะกินกุ้งสดๆกุ้งเผานะครับวันนี้เรากุ้งเดินทางมาถึงจอนนี่แซ่บแล้วนะฮะ อ่าไป นี่ครับกุ้งสดๆเลยนะครับเรามีบ่อกุ้งเห็นไหมฮะเรามีบ่อกุ้ง เพื่อให้พี่น้องสั่งกุ้งสดๆขึ้นมาเผาเลยครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ด มาจอนนี่แซ่บเชิญนะครับกับอีกหนึ่งเมนูเพิ่มเติมเมนูเด็ดนะครับกุ้งเผานะครับนี่ครับกุ้ง เราเดินทางมาถึงอุบลเรียบร้อยนะครับกุ้งสดๆเป็นๆตัวใหญ่ๆ น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ เอาส่วนสีสังกิโลเลย นะครับ พอละบ่เบิดละบ่ เอาเบิดแล้วนะฮะนะครับผ่านมาอุบลราชธานีครับร้านอาหารของเรามีหลากหลายเมนูครับลาบขมต้มแซ่บไก่ย่างปลาเผานะครับล่าสุดเรามีกุ้งเผานะครับซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพร้อมเสิร์ฟทุกทุกท่าน เรานะครับผมออกลงออกเครื่องออกอย่างดีนะฮะเอาสดๆให้พี่น้องเขาให้กินเลย นี่ พี่น้อง มาแล้ว ต้องจับกล้องนิ่งๆเรามีกุ้งมาพร้อมเสิร์ฟทุกท่านแล้วนะครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อมาเด้อมาอุบลราชธานีแวะมากินอาหารหลากหลายเมนูไทยจีนซีฟู้ดเรามีหมดครับลาบขมต้มแซ่บกุ้งเต้นก็ยังมีก้อยกุ้งก็มี ไก่ย่างปลาเผานะครับอ่าไก่ย่างปลาเผากุ้งเผากุ้งสดๆนะครับเราลงเครื่องออกอย่างดีนะฮะเออ ผ่านมาอุบลราชธานีแวะมาทานข้าวร้านจอนนี่แซ่บครับตั้งอยู่กลางเมืองอุบลราชธานีอำกลางเมืองวารินชำราบครับเข้า Google Map พิมพ์จอนนี่แซ่บได้เลยหรือจะเข้าเฟซเพจ Facebook พิมพ์ว่าจอนนี่แซ่บครับ ลาบขมต้มแซ่บนะครับไก่ย่างปลาเผาอาหารไทยหลากเกือบสองร้อยเมนูรวมทั้งกุ้งเผาสดๆนะครับผ่านมาจอนนี่แซ่บมาทานข้าว เราเปิดตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับประเดิมจานแรกครับอ่าแซ่บๆกุ้งหนึ่งกิโลนะครับนะเอาให้ลูกค้านะครับครับ มีโอกาสมาจอนนี่แซ่บนะครับเด้อ กับอีกหนึ่งเมนูใหม่กุ้งเผาสดๆนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ